สวัสดีค่ะพบกับตาล Hattha Channel นะคะ มาค่ะ วันนี้ตาลจะพากินน้ำพริก นี่ น้ำพริกพม่า น้ำพริกปลาร้าปรุงรสพาสเจอร์ไรส์จากพิมรี่พาย แม่อีพิมพ์อะไรสักอย่างหนึ่งนี่ ครั้งแรกเหมือนกัน จะได้ลองน้ำพริก เขาบอกว่าเป็นน้ำพริกพม่า สูตรปลาร้า มีสูตรกะปิ สูตรปลาร้า แต่อันนี้ตันเลือกสูตรปลาร้ามาชิมก่อน อ่ะเขย่าหน่อย เผื่อแบบตกตะกอน <laughs> มาเปิดพร้อมกันเลย ไม่เคยลองเหมือนกันค่ะ น่าจะอร่อยเยอะ นี่ กลิ่นปลาร้าค่ะ กลิ่นปลาร้าขวดแหละ มาลองเลยอ่ะ เดี๋ยวเทใส่นี้นะ ต้องชิมก่อน ถึงจะรู้ว่าต้องใส่ปริมาณเท่าไหร่ เหมือนเขาปรุงใส่แบบพริกใส่อะไรมาค่ะ ลองชิมเลย ตื่นเต้นนะเนี่ย เค็มๆ เค็มๆนัวๆน้ำปลาร้าแหละ แต่มันจะเหมือนใส่เนื้อมาด้วย เหมือนเขาใส่เนื้อมาด้วยข้นๆหน่วงมากตวงมาก เขาบอกว่าเอาไปใส่ยำใส่ส้มตำอะไรเงี้ยก็ได้ค่ะ ใช้เหมือนปลาร้าเลยแต่ว่ากลิ่นปลาร้าแรงมากสำหรับตันตันชอบ เพราะว่าตันชอบกินปลาร้าแบบตวงๆอยู่แล้ว มาคลุกข้าวเลยอ่ะโรยเลย นี่ยำใส่หอมแดงด้วย นี่ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตขยำก่อน กินแบบตอนไปแอบดูคนพม่าเขากินมา เขาขยำใส่อย่างนี้เลย ใส่อีก ข้าวร้อนๆเลย เห็นเขาเพิ่มแบบบางทีก็เพิ่มผงชูรสพริกป่น แต่ว่าตันคิดว่ามันน่าจะเผ็ดแล้ว ไม่เพิ่มดีกว่า เดี๋ยวมันเผ็ดไปเดี๋ยวเสียรสชาติ มีผัก ที่วางไม่พอ กินข้าวกับน้ำพริก อันนี้ปลาสลิดบอกไปยังบอกอีกก็ได้ แล้วตันเห็นพม่าเขากินกับมะม่วงกัน แก้มมะม่วง ไม่เคยกินเหมือนกัน เคยกินแต่แบบในข้าวคลุกกะปิอะไรเงี้ยมะม่วง มาตื่นเต้นมาก ลุยเลยคำแรกก่อนเปิดหน่อยนะคะ กับมะม่วง พอคลุกกับข้าวแล้วไม่เค็ม พอดีอะค่ะ อร่อย อร่อย กินกับมะม่วงอร่อยอะ ไม่รู้ผักอะไร อร่อยมาก กินกับปลาสลิด ปลาสลิดแดดเดียว ปลาสลิดของแท้ต้องไม่มีหัว <laughs> ถ้ามีหัวแสดงว่าของปลอม ติดใจกินกับมะม่วงอะ อร่อยนะ จิ้มหน่อย มาค่ะ อร่อย
ค่อยๆ ค่อยๆ
โรยแคบหมูนี่ เมนูเปิด เหมือนปลาร้าขวดส้มตำอะค่ะ เพียงแต่เขาเพิ่มเนื้อปลาร้ามาแล้วก็เพิ่มพริกป่นมา เหมือนกันเลย แต่อร่อยอะ คลุกกับข้าวแล้วอร่อย
ขึ้นมานี้ไปไหน
แกงมะม่วงอะ มะม่วงที่ไม่ต้องเปรี้ยวมากค่ะ เปรี้ยวๆหวานๆอมหวานนะ อร่อย เอาใหม่ ตำก็เผิบไม่เก่งหรอก จะเก่งไปทางด้านปั้นข้าวเหนียวมากกว่า
อันนี้ พอเช็ด เอาแป๊บนึง
เปลืองอะเนาะ <laughs> แต่อร่อย มันต้องกินอย่างเงี้ย ก็เห็นเขาเอาหอมแดงอะ วางคู่ด้วย วางข้างๆ เอาไว้แกล้ม ไปแอบดู original มา <laughs> แต่ที่เห็นแบบเกือบทุกคลิปทุกคนเลยค่ะ ก็คือมีมะม่วง แล้วพอกินตาม อร่อยจริงๆ ต้องเชื่อเขา
ถ้ามันอยู่ตรงนั้นไกลยังไม่ต้องลงอ่ะ
ใส่หอมแดงซอยไปเงี้ย อร่อย อร่อย มันไม่ฉุนมาก กินกับผักสดอร่อยนะ ของอร่อย ลองมะเขือเลย งงๆ ผักอะไรนึกชื่อไม่ออก ไม่ใช่นึกไม่ออก ไม่รู้เลย พอแล้วค่ะ อิ่ม แถมแคบหมู อร่อยค่ะ คลุกข้าวแล้วก็ใส่หอมแดง แล้วก็คลุกลงไป อร่อย เมนูแบบไม่รู้จะกินอะไร ข้าวคลุกน้ำพริกโง่ๆ <laughs> แล้วก็นี่ อย่าให้ขาดมะม่วง เข้ามาก อร่อยมาก ติดใจเลย ไปแล้วนะคะ คลิปนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้าเมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย